สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้ามากินข้าวเช้าบัดนี้ ข้างนอกหนาวพี่น้องมื้อเช้าออกไปหดอันต้นไม้อยู่ในสวน เย็นจ้อยจ้อย สดมาม่ากะมีแห้งมีแห้งท้องจ้ะพี่น้อง อากาศเย็นๆสดร้อนๆทางบ้านเฮาหนาวไปน้อจ้าทางเมืองไทยหนาวไปจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่เราเที่ยวลุก เที่ยวลุกเที่ยวนั่ง อันเราเบิ่งหุ้นแล้วนะพี่น้อง บางเทื่ออันเราก็ต้องลุกไปเบิ่งอยู่หน้าจอมัน เบิ่งไกลๆบ่คักใจต้องไปเบิ่งไกลๆ สิ้นเดือนนี้ยายเอ๋ก็สิได้กลับไทยจ้ะพี่น้อง กลับไทยไปยามลูก ยายเอ๋ก็ไปไปมาๆจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอันลูกยังน้อยอยู่ ลูกผู้ใหญ่น่ะเรียนมหาลัยปีหนึ่งแต่ว่าผู้น้อยเพิ่งจะอยู่มห้า สิถิ่มเขามาแบบว่าเป็นปีเป็นหยังเลยก็ ลุโตนลูกแม่พี่น้อง ปกติอัน แต่ก่อนหน้านี้ผู้พี่เพิ่นก็อยู่มหกนำเนาะก็อยู่นำกันสองคนตอนยายมาอยู่ เวลายายมาอยู่นำพ่อใหญ่ลูกก็อยู่สองคน บัดทีนี้ผู้เอื้อยนั่นไปเรียนมหาลัยแล้ว ปีนี้ผู้น้องก็เลยได้อยู่ผู้เดียวหลุดโตนลูกแม่พี่น้อง ก็เลยตกลงกับพ่อใหญ่เออไปไปมามาเอาจ้ะทุกสามเดือนละพี่น้อง ก็เที่ยวไปหาลูกไปอยู่นำลูกเทื่อละเดือนเทื่อละหยังแล้วก็กลับมาจ้ะมาสามเดือนแล้วก็กลับอีกจังซี่นะพี่น้อง จ้ะ พ่อใหญ่ล่ะเป็นคนจ่ายทุกบาททุกสตางค์ตั้งแต่ค่ากินค่าอยู่ของยายของลูกค่าเครื่องบินไปกลับ ทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ยายเป็นชาวเกาะ <laughs> เป็นชาวเกาะเกาะพ่อใหญ่จ้ะ ปีนี้สิสิได้อยู่ลอยกระทงนำลูกอยู่ดอกพี่น้อง ปีนี้ลอยกระทงไปปลายเดือนพฤศจิกา ยายเอ๋น่าจะกลับประมาณต้นต้นธันวาจ้ะพี่น้อง กะน่าจะได้อยู่ลอยกระทงนำลูกอยู่ดอกจ้ะ กินยามใดก็แซ่บพี่น้องมาม่านี่ ยายเอ๋กับพ่อใหญ่ก็มีโครงการกลับไทยอยู่อยู่แล้วจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋กับพ่อใหญ่วางแผนกันไว้แล้วว่าจะกลับไทยอีกปีสองปีข้างหน้านี่แหละจ้ะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเตรียมแผนอยู่จ้ะพี่น้องก็เดินไปตามแผนที่วางไว้ก่อนจ้ะ วีซ่ายายเอ๋มันสิเบิดอีกปีอีกปีอัน ปีหกหกแปดพี่น้อง ก็เลยสิเที่ยวให้มันเบิดวีซ่าไปก่อนจ้ะ ช่วงนี้สิเที่ยวให้มันเบิดวีซ่าจ้ะพี่น้อง อันหลังจากเบิดวีซ่ายายเอ๋ก็สิบ่ต่อวีซ่าจ้ะ ก็สิช่วงนั้นก็คือตามที่วางแผนกับพ่อใหญ่เนาะพี่น้องก็สิอยู่ไทยถาวรเลยจ้ะ ช่วงนี้ก็เที่ยวไปก่อนพ่อใหญ่ก็หาเงิน ต่อก่อนจ้ะ ช่วงที่รอก็พ่อใหญ่ก็หาเงินเตรียมไว้พร้อมจ้ะ ถ้าไปอยู่ไทยค่าวีซ่าพ่อใหญ่ก็แพงเด้พี่น้อง ต่างชาติ ใส่สิค่าประกอบประกันชีวิตอีกจ้ะ แพง ก็เลยต้องวางแผนดีๆจ้ะพี่น้อง สำหรับเฮาคนไทยบ่ยาก บัตรทองก็มี แต่สำหรับพ่อใหญ่น่ะจ้ะ เวลาต่างชาติเขาเจ็บไข้ได้ป่วยมามันก็ต้องมีประกันแม่นบ่พี่น้อง ถ้าตะเว้าหลายต้มมาม่าจนว่าเย็นแล้วพี่น้อง ว่าสิกินร้อนๆ <laughs> ยายเอ๋ได้เอาอัน บีทรูทพี่น้อง มาต้มแล้วก็ต้มใส่มาม่าจ้ะบีทรูทที่ยายเอ๋ถอนมาจากสวนน่ะพี่น้องมันหลาย ยายเอ๋จักสิเฮ็ดอิหยังกินแหน่ ยายเอ๋ก็เลยเอามาต้มใส่มาม่านำจ้ะ จ้าพี่น้องยายเอ๋ก็กินข้าวเช้าอิ่มแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอ๋จ้าฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจยายเอ๋นำเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องอย่าลืมรักษาสุขภาพเด้อจ้า จ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า